กระดาษเช็ดชู่มาเช็ดให้หน่อย
เล็บมัน
ต้องต้อง
เล็บมัน
ไม่เล็บที่ไหน
อุดไว้อุดไว้
นกมันจิกครับมันถึงเราเลี้ยงไว้ก็จริงอ่ะมันเป็น นกธรรมชาติที่การล่าของหลายๆคนเนาะ ให้มันได้หนึ่งนาที ไป ไปเร็วไป ปูด ให้มันได้หนึ่งนาที ไป ไปเร็วไป ปูด แม่แม่ โดนแล้ว
อะไร
เอากระดาษทิชชู่เอากระดาษทิชชู่ให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกแฟนเขาหน่อยเฮ้ย
เร็วเร็วเร็วเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดให้หน่อย หันเผลอแป๊บเดียวเอง
เออ
เผลอแป๊บเดียวเอง
เออ เล็บมัน
ต้องต้อง
เล็บมัน
ไม่เล็บที่ไหนปากมัน
รอ
ครับเขาก็จะบอกว่านกพวกนี้เป็นปากที่แหลมคม
เออเออ
จะทำอะไรต้องอันตราย
เออ อุดไว้อุดไว้
นกมันจิกครับมันถึงเราเลี้ยงไว้ก็จริงอ่ะมันเป็น นกธรรมชาติที่เราจะทำหมายคือ กันคนล่านะครับ อืม ได้ ได้ได้เลือดแล้ว ได้ตังค์แล้ว เอากรรไกรตัดเล็บ โดนต่อย ไม่เป็นไรครับคือคือเราไม่ระวังเอาอันที่จริงเราต้องจับอย่างนี้นะครับเพราะว่าเงี้ยมันไม่แนะนำให้เด็กมาจับนะครับมันจะจิกปากเขาสามมันมันคมนะ นะครับจิกตาตาบอดนะครับโดนนี่ยังได้เลือดเลยไม่เป็นไร คือเราประสงค์ดีเนาะ ไม่เป็นไรหลงเดี๋ยวไม่ต้องกลัวหรอก เอาไอ้นี้มาตัด สายคาดเบล ใช่ใช่อีมันนี่เดี๋ยวทำเอง ไปตัดเดี๋ยวก็โดนปีกเขาดิ นี่ไม่หลุดแล้วเนาะ โอเค เราทำหมายไว้แล้ว นี่ครับ
กูว่าเอ้ยกูบอกเลยว่าจดหวย
คือนกพวกนี้ครับมันเป็นปากที่ที่
นกนำโชคอ่ะ เออ
นี่ ที่แหลมคมมาก
นกนำโชค
นี่ไม่ได้เปอร์เซ็นต์อะไรเขาหรอกนะเขาก็ไม่ได้ให้เปอร์เซ็นต์เรา
อ่ะเดี๋ยวตอนเย็นถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เราส่งให้เฉย
เขาประสงค์ดีตัวเองมาทำเขาเนี่ยวันหน้าอดละมั้งว่านะ
ๆเพราะเราซื้อได้ไง
ที่เราทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ
หวยอั้นอะเขาไม่มีเปอร์เซ็นต์ให้เราอยู่แล้วไง
เนาะ เพื่อที่การล่าของหลายๆคนเนาะ เขาจะได้ปลอดภัยเนาะ
หวยอะซื้อได้ ไม่มีเปอร์เซ็นต์
มันก็ออกมา
บอกเลยเราไม่มีเราซื้อให้เราไม่มีเปอร์เซ็นต์
หยุดไปเลือดหยุดยัง
แต่เราขอเก็บ
หยุดแล้วเลือด
มันกลัวดิ
เหรอ
ดูขนมันลุกดิหัวมันลุก
<laughs> มันกลัว
มันกลัว
มันกลัวเปล่าไม่รู้
ไม่นี่มันกลัวเพื่อนมันอยู่นี่ ใส่ที่
แล้วจับไว้ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะมึง
ได้เลือด ไม่ ก็ว่าระวังแล้วนะเพราะมัวไปเปิดกล้องอยู่ปักเขาให้
สมน้ำหน้าน่าจะเอาจะตาหรือจมูก
ดีไม่เข้าตรงตาล่ะ
ฮะ
เข้าตรงตาแล้วเป็นเรื่อง
มันเห็นแว่นไง
ดีนะมันยังให้จับอ่ะ พอมันร้องปั๊บเพื่อนมันแหกปากด้วยเลย
นี่ตัวนี้นี่อยู่ข้างๆนี่
มันกลัว
มันไม่ใช่พวกมันใช่ไหม
ไม่
เฮ้ย มันกลัว
นี่ไง
ไม่ใช่
จนหัวฟูแล้วน่ะ
มันไม่ใช่ไอตัวนี้ใช่ไหม
ไม่
ตัวที่เราเลี้ยงอยู่อ่ะ
นี่ไงตัวนี้แหละที่เรากินอยู่ประจำให้กินอยู่ประจำนี่ครับหลัง
นี่แหละ
เราเลยทำทำ
ให้เหยื่อ
mark ไว้ใช่ไหม
แล้วก็ใช่กันคนล่าไง เราก็จะได้รู้ไง
กันคนลากก็เขียนชื่อยายพินไปด้วยสิ
ไม่ คนกินมันมี
เหรอ
เออมันพวกนี้มันเป็นนกสงวน ถ่ายถ่ายรูปให้หน่อยดิ อุ้ย
ให้ใครถ่าย
แล้วคุณนายนี่แหละ
อ๋อ ไม่ค่อยเราถ่ายถ่ายไม่เป็นหรอก
เอาสามคนนี่ต่อเลยนะ
เราถ่ายรูปไว้ดูหน่อย อืม เนี่ยได้เลือดแล้วโดนหวยรางวัลที่หนึ่งเว้ย
ตามเขาเลยนะ เพราะเขาจะเช็คได้
เอาถ่ายให้หน่อย อันนั้นวางก่อนเดี๋ยวค่อยทำ เป็นไรหรอ เราประสงค์ดี เอาภาพชัดๆได้ หลงอันตรายเข้าใกล้ไม่ได้
ตะเลิงอ่ะเขาของตะเลิงอ่ะอืม
เนาะ อืม ถ่ายไปเลย
สองคนน่ะไม่รู้ ไอ้เกียรติใช่ไหม ไอ้สองคนน่ะไม่รู้ เอกสารไม่อยู่
ได้ยัง ไป อืม เออ เออได้แล้ว อืม แล้วก็อันนี้ด้วย เห็นไหม ไป ถ่ายไปเลย ไม่ไม่อย่างนั้นนั่นแหละเออเดี๋ยวเอาไว้ ลงไอ้นี่มานะครับอ่ะมารายงานตัวเรา นะเจ้าหลง นี่เจ้าหลง ได้แผลเลย จำมึงไม่ลืมแน่ มันคมนะแม่ มันเหมือนกับแบบปลายปลายมีดเลย มันจิกเบาๆนะ ถ้าเข้าตาก็ตาบอดแหละ นี่โดนตรงนี้
บอกมันไม่ได้ประสงค์ร้ายหรอกเออ
แล้วก็บอกไม่ประสงค์หลายกูเก็บยอดพริกอ่อนไว้แล้วมึง
เราเป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกันที่ดี
<laughs> อ่ะ เออ เดี๋ยวก็มากินกุ้งอีก ห้ามทำร้ายกันรู้เปล่า นี่ใส่สัญลักษณ์ไว้เนี่ย อ่ะ ไปไหนมาไหนเขาจะได้รู้ว่า เออ นกมีเจ้าของ อืม นะ ประสงค์ดีนะ รู้เปล่า นี่เจ้าหลง อันตรายนะครับ นะ อ่า ให้มันได้หนึ่งนาที ไป ไปเร็วไป ไปเร็วไป ไปเร็วไป
ทีนี้มันเก็บมันไม่มากินอีกหลายวัน
มามันหิวนะก็มา
ไปไหนละแล้วเพื่อนไปทางไหนละ
อยู่นี่
เพื่อนมันอยู่นี่เหรอ
โอ้โห หูเบ้าหู นึกว่าอะไรวะ พอ พอรู้ว่าจึก รู้ว่ามัน มัน มันสะกิดแหละ พักเดียว เฮ้ย เหมือนเหงื่อว่าปาดมาว่าตายหาเลือด เออ ได้แผลครับ ไม่เป็นไรหรอก มัน มัน มันก็เพื่อเป็นการป้องกันของตัวเขาเอง ระวังนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะไปจับกันง่ายๆ ขนาดนี้เราเลี้ยงอยู่ทุกวัน
จิกหูพอดีเหรอ
จิกตรงเนี้ยแม่
เลือดไหลเลยให้
พอมันเข้าตาตรงไงก็เหมือนเวลาหนามมันเกี่ยวนะ มันก็ปึ๊ก
ปากมันแหลมเนาะ
ครั้งแรก ครั้งแรกไอ้เนี่ยโดนนกจิกเนี่ย
หวยละเดี๋ยว
อ่า ถูกหวยแล้วได้เลือดนะ สาธุ <laughs> ดูครับ ดู ดูเลือดดิ เนาะ เห็นเนาะ ดูดิ นกจิก ครั้งแรก อืม นี่ครับ ไม่เป็นไรหรอก มัน มันไม่รู้เรื่องเนาะ เราไม่ระวังเอง อืม โอเค ได้เนาะ หายแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้ว ฉีดอีกเหรอ ฆ่าเชื้อเหรอ เป็นรูปะ
ถามแล้วมันจะได้ยินไหม
ได้ยิน อื้ออื้ออยู่ อื้ออื้ออยู่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอา เอาเลือดไม่ดีออก เออ เก็บแต่สิ่งดีไว้ถูกหวยแล้ว โอเคครับ เจอกันใหม่ๆนะครับ ฝากเตือนนะครับ ระวังจับนกพวกนี้นะครับ อืม